ช่วงนี้มีคนถามว่าทำไมช่วงเนี้ยแต่งหน้าแล้วดูเป็นธรรมชาติมาก ดูแบบ glow ดูใสโดนแดดแล้วไม่หมองคล้ำโอ้โหเมย์จะมาแชร์วิธีการนะคะว่าแต่งหน้ายังไงและฉันเป็นแบรนด์ชื่อว่า Hair One Bio Black Pearl นะคะ กันแดดผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งเป็นผสมรองพื้นเนื้อใยไหมที่จะบอกเลยว่ามันใช้ดีมากๆค่ะ ก็คือหน้า glow ฉ่ำเป็นธรรมชาติ ปกปิดรูขุมขนของเรานะคะ เรียกว่าตัวนี้ตัวเดียวคือจบไม่ตกร่องไม่เป็นคราบแน่นอนเนาะตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเนื้อครีมกันดีกว่า เป็นเนื้อครีมแบบกันแดด sunscreen นะคะ ที่ผสมรองพื้นเนื้อใยไหมนะคะ ก็จะมีความเป็นสีผิวของคนไทยเนาะคนเอเชียใช้แล้วเนี่ยจะมีความฉ่ำความ glow นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเกินไปแล้วก็ไม่ได้เป็นน้ำเกินไปด้วยทำให้แบบว่ามีความบางแล้วมีความแบบธรรมชาติเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเมย์จะลองทาหน้าให้ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยอันนี้ให้เห็นสองฝั่ง ฝั่งนี้เห็นไหมยังมีรอย แล้วก็หน้ายังแบบว่ามีความแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอ นะคะนี่สองฝั่งดูได้เลย แล้วค่ะ finish look วันนี้นะคะ ก็จะเน้นแบบว่าใสๆสบายๆนะคะ สีผิวเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Hair One Bio Black Pearl นะคะ กระจ่างใสนะคะ ควบคุมความมันลดการเป็นสิวนะคะ แล้วก็ลดการแพ้ต่างๆนานาด้วย ยิ่งคนที่เป็นสิวอะไม่ต้องกลัวเลยว่าใช้แล้วจะอุดตันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399 บาท สั่งซื้อสินค้าได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ แน่นอนตัวนี้นะคะ Hair One Bio Black Pearl นะคะ Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกตัวเนี้ย บอกเลยว่าหลอดแค่นี้คุ้มมากใช้ได้นานมาก ก็ไปหาซื้อที่ตัวแทน ของ Hair One ได้เลยนะคะ ทั่วประเทศเนาะก็ฝากด้วยนะคะ